สวัสดีค่ะ พบกันในช่อง Princess Aphrodite นะคะ ในคลิปนี้เราจะมาเปิดไพ่ทำนายดวงดูค่ะว่า สงครามรัสเซียยูเครนสรุปแล้วใครชนะนะคะ เปิดไพ่กันสดๆเลยค่ะ ก็คือช่องเนี้ย ปกติอาจารย์ไม่ค่อยเข้ามาหรอกค่ะ อาจารย์จะเล่น TikTok นะคะ นานๆจะเข้ามาสักที อาจารย์จะเปิดประเทศละสามใบนะคะ เปิดรัสเซียก่อนแล้วก็ยูเครนทีหลัง รัสเซียสามใบค่ะ มาดูนะคะ หนึ่ง สอง สาม อันนี้ยูเครนนะคะ หนึ่ง สอง สาม รัสเซียเนี่ยมีจีนนะคะ ที่เข้าข้างซาอุ แล้วก็เยอรมันกับประเทศยุโรปอีกสิบห้าประเทศค่ะ แล้วก็อาจจะมีประเทศอื่นๆอีก ส่วนทางยูเครนเนี่ยมีสหรัฐนะคะ อังกฤษที่เข้าข้างค่ะ มาดูของรัสเซียนะคะ ได้ไพ่ Justice ผู้พิพากษานะคะ ใบที่สองนะคะ The Magician ค่ะ ใบที่สามค่ะ อัศวินถือไม้เท้านะคะ เป็นไพ่ใหญ่ทั้งนั้นเลยนะคะ อันนี้เป็นไพ่บุคคลของ Minor และอันนี้เป็นไพ่ Major นะคะ Justice ด้วยผู้พิพากษานะคะ สามารถตัดสินชี้เป็นชี้ตายได้ Magician ผู้รู้เป็นคนมีความสามารถค่ะ มาดูทางฝ่ายยูเครนบ้างค่ะ ขึ้นไพ่ Hangman ค่ะ คนห้อยหัวนะคะ ใกล้แย่แล้วนะคะ แย่มากแล้ว โทรมมากแล้วนะคะ ใบที่สองค่ะ The Hermit ฤาษีค่ะ เหมือนกับว่าเป็นผู้นักบวชผู้ทรงศีล ซึ่งมาใช้ในการศึกสงครามนี่ก็คือสู้ไม่ได้นะคะ สงบยอมแพ้ ใบที่สาม สองเหรียญคือเงินขาดมือเงินช็อตนะคะ ตอนนี้ยูเครนต้องขอให้ประเทศต่างๆเนี่ยบริจาคเงินไปให้ช่วยเหลือทางยูเครนนะคะ ซึ่งอาจารย์ก็บริจาคให้ไปแล้วนะคะ เป็นบัญชีธนาคารกรุงเทพค่ะ ที่สถานทูตของยูเครนในประเทศไทยมาเปิดเอาไว้ให้คนไทยช่วยบริจาค คนไทยก็บริจาคไปเยอะมากล่าสุดที่อาจารย์ไปดูก็ห้าล้านกว่าบาทนะคะ ใครที่มีจิตเมตตาก็บริจาคไปนะคะ จะดีมากๆเลยค่ะ คือ คือคนที่เคารพกันนะคะ ตัวไอ้หัวหน้าเนี่ยมันไม่เป็นอะไร แต่ประชาชนสิคะเดือดร้อน คนที่ผิดมันคือไอ้คนที่นำคนให้ไปตายนะคะ แต่ประชาชนไม่มีความผิด ถึงเราจะเข้าข้างรัสเซียหรืออะไรก็ตามนะคะ เราต้องเห็นใจประชาชนชาวยูเครนด้วย ถ้าบริจาคให้ไปได้นี่ก็จะดีมากนะคะ ช่วยเหลือเขานะคะ เป็นเพื่อนมนุษย์ด้วยกัน เขาอาจจะไม่มีอะไรรับประทาน ไม่มียารักษาโรค หรือไม่มีเครื่องนุ่งห่มอะไรก็บริจาคไปช่วยเหลือค่ะ ก็ขอให้สงครามยุติกันได้ด้วยดีนะคะ ขอให้เจรจากันได้ มีการหยุดยิงนะคะ ตกลงตามข้อมติของแต่ละฝ่าย แล้วคืนดีกันได้ไวๆค่ะ จากดวงราศีจักรเนี่ย น่าจะโอเคแล้วนะคะ หลังจากนี้ ถ้าดาวพฤหัสบดีทับที่ราศีมีน ราศีของประเทศรัสเซียเนี่ยน่าจะดีกัน น่าจะเจรจายุติสงครามได้นะคะ สรุปนะคะจากไพ่ก็คือรัสเซียชนะ จากดวงราศีจักรรัสเซียก็ชนะค่ะ ขอบคุณที่ทุกคนนะคะที่ติดตามคลิปนี้ค่ะ